รู้สึกทุกข์เมื่อไหร่เนี่ยให้อ่านดุอานี้อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนอัลลอฮุมมะอัจุรนีฟีมุซีบะตีวะคลุฟลีค็อยรัมมินฮา อันนี้คือส่วนเต็มของดุอาอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน มาดูกันนะคะคนอดทนคือคนแบบไหน อายะที่156ก็อธิบายให้ฟังอัลลซีนะอิซาอัศอบัตฮุมมุซีบะฮ์กอลูอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน ใครเอ่ยที่จะได้รับข่าวดีเมื่อสักครู่นี้ คือบรรดาคนที่เมื่อใดก็ตามที่เขาประสบกับเคราะห์กรรมที่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะ ซึ่งเคราะห์กรรมมุซีบะห์เนี่ยนะท่านนบีบอกว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับ ความไม่สบายใจไม่สบายกายอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียอะไรก็ตามที่ทำให้เราทุกข์ทั้งหมดคือมุซีบะห์อะไรก็ตามที่ทำให้มนุษย์ทุกข์คือมูซีบะห์นะคะคือมูซีบะห์คือบท